จังหวะนี้แหละค่ะที่ผู้ประกอบการไทยจะขยายเส้นทางการค้า การผลิตและการบริการ ไปในภูมิภาคในอาเซียน ใช้โอกาสการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด ถ้าพูดถึงคุณภาพของสินค้าและบริการ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ แต่เราขาดกลยุทธ์บุกตลาดและการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่จดจำ
เรามามองว่า keyword หลักที่สำคัญที่จะต้องประสานต่อให้ดีก็คือตัว consumer insight เฝ้าลึกให้ได้ว่าพฤติกรรมที่ของคนที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองเนี่ยมันสร้างผลธุรกิจต่อไปได้อย่างไรในอนาคตขณะเดียวกันพัฒนาธุรกิจให้เป็นเชิงกลยุทธ์รู้รุกรู้รับรู้หลบหลีกรู้รุกคือถ้าเรามีจุดแข็งอะไรก็กล้าบุกไปสิ่งให้มันเกิดความแตกต่างและโดดเด่นในตลาดใหม่ๆรู้รับคือถ้าบางครั้งเรายังไม่พร้อมเราก็ดูว่ามันมีคนต่างชาติอย่างไรบ้างหรือมันมีธุรกิจที่จะรองรับนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างมารองรับดูอันที่3รู้หลบหลีกก็คือว่าเกิดการแข่งขันขึ้นมาอย่างแน่นอนจะทำจุดแข็งให้อย่างไรให้มันเกิดขึ้นมาจะสร้างธุรกิจให้มันโดดเด่นอย่างไรสร้างธุรกิจแตกต่างอย่างไรบ้างผมเชื่อว่าเป็น SME ในยุคนี้จำเป็นต้องมีกลยุทธ์ครับ SME ที่ผ่านมามีหลายๆกลุ่มนะครับถ้ามองในความเป็นจริงแบรนด์ที่เป็น SME เองเนี่ยยังมีเป็นที่จดจำที่คนพูดแล้วจำได้เลยยังมีน้อยเกินไปถ้าผมคิดว่าถ้าหาสักหนึ่งเรื่องแล้วจะชูธงให้ SME ไทยก้าวสู่ไกลได้ดีที่สุดก็คือว่าการทำให้แบรนด์ SME เป็นที่จดจำเป็นที่รู้จักแล้วไม่ว่าจะเป็นเชิงคุณภาพการติดตาตรึงใจผมคิดว่าในการทำให้แบรนด์นั้นเป็นที่รู้จักและโด่งดังน่าจะเป็นโจทย์หลักๆเลยครับ
จุดเด่นของ SME ไทยที่ทุกชาติยอมรับคือการบริการค่ะ เห็นได้ชัดจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังประเทศไทย ต่างประทับใจกับการให้บริการของพนักงาน ทั้งรอยยิ้มกิริยามารยาทประกอบด้วยความจริงใจ ซึ่งถ้าสามารถประยุกต์จุดเด่นให้เข้ากับการผลิตและการค้าได้ ไม่ยากเลยค่ะที่ SME ไทยจะก้าวไกลสู่อาเซียน
ผมเชื่อว่าสู้ได้เกือบหมดนะเพราะประเทศไทยเราก็พัฒนามาหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นเชิงการผลิตเชิงการค้าเชิงการบริการแต่ถ้าเกิดหัวใจสูงสุดในการเปิด AEC ผมเชื่อว่าธุรกิจที่เชื่อมโยงทั้ง3 keyword นี้เองก็คือเชื่อมโยงระหว่างภาคบริการเข้าไปสู่ในการค้าและการผลิตเองทำอย่างไรให้ตอบสนองผู้บริโภคได้ผมก็ยังเชื่อว่าคนไทยเราเองมีหัวใจในการบริการที่สูงถ้าสามารถถ่ายทอดออกมาจากรุ่นสู่รุ่นจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ทำให้คนลูกค้าของเราประทับใจได้ภาคบริการน่าจะมีกำลังสูงสุดครับ
ก่อนเดินทางขยายกิจการศึกษามองลู่ทางของคู่แข่งให้ถ่องแท้ค่ะ เพราะแต่ละประเทศมีความต้องการของสินค้าของผู้บริโภค การตลาดและข้อกฎหมายแตกต่างกัน บางข้ออาจส่งผลดีต่อธุรกิจประเภทหนึ่ง และบางข้ออาจต้องปรับแก้ให้ดีก่อน
อยู่ที่ positioning การวางแผนการตลาด การพัฒนาผลิตภัณฑ์ ดูว่ามีความพร้อมแบบไหน ถ้าสินค้าเรามีคุณภาพสูงจากกลุ่มตลาดลูกค้าที่มีอำนาจการซื้อสูง ก็น่าจะมุ่งเน้นไปเช่นประเทศที่มีอำนาจการจับจ่ายสูง เช่นสิงคโปร์แต่ถ้าสมมติว่าฐานลูกค้าของเราฐานสินค้าของเราผลิตเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคที่มีปริมาณมากมายเป็น mass production ก็อินโดนีเซียอาจจะเป็นโจทย์ที่น่าสนใจกว่านะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นกับ SME แต่ละท่านว่าเราเตรียมความพร้อมณจุดใดไว้ณตอนนี้ครับ
เปิดหนทางพิชิตฝันไม่ต้องฝันกลางวันกันอีกแล้วค่ะสำหรับนักธุรกิจขนาดย่อมที่อยากมีธุรกิจในต่างแดน เพราะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.จะช่วยค้ำประกันสินเชื่อที่ผู้ประกอบการยื่นขอกับทางธนาคาร ทางธนาคารก็จะพิจารณาอนุมัติสินเชื่อตามหลักเกณฑ์ และยื่นคำขอค้ำประกันสินเชื่อมายังบสย.เพื่อพิจารณา หากผ่านทุกขั้นตอนธนาคารจึงปล่อยสินเชื่อแก่ผู้ประกอบการ SME ภายใต้เงื่อนไขต้องเป็นผู้ประกอบการสัญชาติไทย ประกอบธุรกิจในวงเงินไม่เกิน 200 ล้านบาทค่ะ มีเงินทุนแต่ไร้กลยุทธ์ หรือมีสินค้าและบริการดีแต่เปิดตลาดไม่เป็น การจะเป็นสุดยอด SME ในอาเซียนคงเป็นแค่ฝันค่ะ แต่หากรู้รับ รู้รุก และรู้หลีก การจะเป็นสุดยอด SME ไทยที่พิชิตใจ AEC ก็ไม่ยากอีกต่อไปค่ะ